ภายหลังจากที่คุณโมอมีนาน้องสาวคนสนิทนะครับแล้วก็เป็นกลุ่มเพื่อนคุณแตงโมนิดาเนี่ยไปออกรายการแฉของคุณมดดำคุณโมอมีนามีการเปิดเผยเรื่องว่าคุณแตงโมเนี่ยเคยโดนผู้ชายกระโดดถีบ จนคุณโมอมีนาจะเข้าไปสวนแทน หลายคนพุ่งเป้าไปที่อดีตแฟนหนุ่มครับตอนนี้อย่างคุณนิกคุณาธิป ล่าสุดเจ้าตัวไม่อยู่เฉยเดือด ออกมาซัดกลับบอกว่าไม่รู้เรื่องไม่ควรจะมาพูด ในงานเนี่ยยังเห็นต้อนรับกันดีอยู่เลยตอนนี้ทำแจ๋ว นี่เดือดแล้วนะครับล่าสุดกรณีที่ทางคุณโมอมีนาไปออกรายการแฉและกลายเป็นเทปแห่งความเดือดขึ้นมาเมื่อคุณโมอมีนาออกมาเผยว่าเคยมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยกระโดดถีบคุณแตงโมนิดา แต่แตงโมเนี่ยพูดไม่ได้จึงเป็นเหตุให้แตงโมเนี่ยมาเล่าให้โมอมีนาฟัง ซึ่งทางโมอมีนาเนี่ยเมื่อได้ยินแล้วก็บอกว่าให้แตงโมเนี่ยมีความสุขไปเลยถ้ามีเรื่องเดือดร้อนเดี๋ยวจะไปไฟให้เอง จนกระทั่งถึงงานศพของคุณแตงโม โมอมีนาบอกโมยังไปชี้หน้าผู้ชายคนนั้นจนเขาลุกกลับนี่ นะครับลุกกลับไปเลย พอโมอมีนาพูดแบบนี้ออกไปก็กลายเป็นว่ามีคนไปขุดคุยกันใหญ่ครับว่าใครกันที่กล้ากระโดดถีบคุณแตงโมนิดาจนเพื่อนคุณแตงโมเนี่ยยังโมโหคุมตัวเองไม่อยู่ชี้หน้ากลางรายการสด ซึ่งปรากฏว่า ทัวร์ไปลงที่คุณนิกคุณาธิปครับอดีตแฟนหนุ่มของคุณแตงโม จนทางหนุ่มนิกเนี่ยต้องออกมาโต้คืนเหมือนกัน นะครับทั้งนี้เนี่ยทางหนุ่มนิกเนี่ยโพสต์ข้อความเอาไว้ทั้งใน Facebook และ ไอ จี เลยครับบอกว่าตนก็อยู่ของตนเองเฉยๆ ใครจะว่าตนเองหิวแสงยังไงก็ไม่เคยสนใจ แต่อย่าเอาตนเองเข้าไปยุ่งเอาตนเองเข้าไปเกี่ยวเพื่อให้คุณมีแสง มันเริ่มเยอะแล้วและเริ่มมีคนเข้ามาก่อกวนในพื้นที่ส่วนตัวของตนเอง ผมอยากจะฝากนิดนึงนะครับ ไม่ได้รู้ทั้งหมดไม่ควรพูดและไม่ควรเติมแต่ง เพราะวันงานยิ้มแย้มต้อนรับอย่างดีตอนนี้หน้ามือเป็นจุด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  ทำแจ๋วทำเก่ง มีพยานที่เชื่อถือได้ทุกเหตุการณ์ ปรถ้าไม่ได้หมายถึงผมก็รบกวนออกมาพูดด้วยเพราะหลายคนชี้เป้ามาที่ผมรบกวนออกมาอธิบายนะครับแฮชแท็กคนตายพูดไม่ได้ งานนี้นะครับตอนแรกคนไม่เข้าใจว่านิกพูดถึงอะไรก่อนที่จะมีคนเข้ามาเฉลยว่าจริงๆเนี่ยมีคนเข้ามาโยงนิกกับสิ่งที่โมอมีนาพูดในรายการแฉจนกระทั่งหนุ่มนิกเนี่ยทนไม่ได้แล้วก็มีคนเข้ามาบอกว่าถ้ามันไม่เป็นความจริงก็ให้นิกพูดไปเลยว่าตนเองไม่เคยทำร้ายผู้หญิง แมนพอ ตอกหน้าโมอมีนาไปเลยถ้าตนเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนกระทำตามที่คุณโมอมีนาพูดจริง นี่เดือดแล้วครับล่าสุดนะครับหลังจากคุณโมอมีนาไปออกรายการแฉบอกว่าคุณแตงโมเนี่ยเคยโดนผู้ชายคนหนึ่งโดดถีบ หลายคนพุ่งเป้าไปที่หนุ่มนิกคุณาธิปเพราะอะไรก็ไม่รู้ครับแต่หนุ่มนิกเดือดแล้วครับล่าสุดข่าวไว TNews ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ